ยินดีต้อนรับสู่ Auto Rush วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังเบาที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่อย่างแท้จริง รถถังที่ว่องไวเคลื่อนที่เร็วแต่ยังคงอานุภาพทำลายล้างในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยม เรากำลังพูดถึง Stingray Light Tank หรือรถถังเบา Stingray ผลงานจากสหรัฐอเมริกาที่กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจให้กับหลายกองทัพทั่วโลก Stingray ผลิตโดยบริษัท Textron Marine and Land System ถูกออกแบบขึ้นในช่วงปี 1980 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสนอทางเลือกให้กับประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการรถถังประสิทธิภาพสูงในราคาที่จับต้องได้ แตกต่างจากรถถังหนักที่ทั้งแพงและดูแลรักษายาก Stingray จึงถูกพัฒนาให้มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและมีต้นทุนต่ำกว่ารถถังหลักทั่วไป สิ่งที่ทำให้ Stingray โดดเด่นคือความสามารถในการใช้งานในสภาพภูมิประเทศที่รถถังหนักเข้าไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบทะเลทรายหรือพื้นที่ลาดชันรถถังเบาคันนี้มีน้ำหนักราว 22 ตัน ซึ่งเบากว่ารถถังหลักอย่าง M1 Abrams เกือบครึ่งทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว และยังสามารถเคลื่อนย้ายทางอากาศได้โดยเครื่องบินลำเลียงขนาดกลาง เช่น C-130 Hercules ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในภารกิจที่ต้องเคลื่อนพลฉับไว ด้านอาวุธ Stingray มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร แบบ Low Recoil Force ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้สามารถรับมือกับทั้งเป้าหมายภาคพื้นดินและภัยคุกคามทางอากาศได้ในระดับหนึ่ง ระบบควบคุมการยิงของ Stingray ถือว่าทันสมัยสำหรับยุคที่ออกแบบ โดยมีระบบควบคุมการยิงแบบคอมพิวเตอร์ ระบบเล็งกลางวันกลางคืน และกล้องอินฟราเรดช่วยให้สามารถเล็งเป้าและยิงได้แม่นยำแม้ในสภาพแสงน้อยหรือขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการยุคใหม่ เพื่อให้การสื่อสารและประสานงานระหว่างหน่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกราะของ Stingray ถูกออกแบบให้กันกระสุนระดับ 14.5 มิลลิเมตร ได้รอบทิศทางและสามารถติดตั้งเกราะเสริมเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความทนทานในพื้นที่เสี่ยงสูง แม้จะไม่เทียบเท่ารถถังหลักในด้านการป้องกัน แต่ความคล่องตัวและการลอบเข้าตีคือจุดแข็งของรถถังเบาชนิดนี้ จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือต้นทุนการผลิตและซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่ารถถังหนักอย่างมาก ซึ่งเหมาะกับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ยังต้องการยานเกราะคุณภาพสูง Stingray ยังออกแบบให้ใช้อะไหล่ร่วมกับรถทหารทั่วไป ทำให้การดูแลรักษาในระยะยาวง่ายและคุ้มค่า หนึ่งในประเทศที่ใช้งาน Stingray อย่างแพร่หลายคือประเทศไทยโดยกองทัพบกไทยได้จัดหา Stingray รุ่นดั้งเดิมกว่า 100 คันมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 และยังคงปรับปรุงใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดระบบควบคุมการยิง การสื่อสารหรือเกราะป้องกันซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการใช้งานของแพลตฟอร์มนี้ Stingray จึงไม่ใช่แค่รถถังเบาธรรมดาแต่มันคือตัวอย่างของการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความแรงและต้นทุนที่คุ้มค่ามันสามารถตอบสนองภารกิจหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การลาดตระเวนการสนับสนุนทหารราบไปจนถึงการรบแนวหน้าในพื้นที่ที่รถถังใหญ่เข้าไม่ถึง ท้ายที่สุด Stingray แสดงให้เห็นว่าในยุคที่การรบต้องการความคล่องตัว ความรวดเร็วและความยืดหยุ่นรถถังเบาก็สามารถมีบทบาทสำคัญไม่แพ้รถถังหนัก และยังคงเป็นทางเลือกที่น่าจับตาสำหรับกองทัพในศตวรรษที่ 21 ขอบคุณที่รับชม Auto Rush ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดล้ำเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป